มาสวัสดีครับสวัสดีครับ ผมได้ยินข่าวว่า ทางสื่อทางนักข่าวสุรินทร์ไม่สบายใจ นะครับ คลิปที่ผมบอกว่ามีสื่อชั่วๆที่ไปขูดรีดประชาชนนะครับ ใช้ความเป็นนักข่าว คือผมรู้แล้วว่าไอ้นั่น ไม่มีบัตรนักข่าว แสดงว่าเขาไม่ได้เป็นนักข่าว เขาเป็นแค่สื่อนะครับ ตั้งเพจขึ้นมา เพื่อเป็นสื่อ นะครับ คือ ถ้าหากนักข่าวในสุรินทร์เนี่ยไม่สบายใจ อันนี้ผมต้องพูดจากใจนะ ถ้าไม่สบายใจ ผมต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับ ผมไม่ได้หมายถึงคนดี ผมหมายถึงคนไม่ดี ที่มาแอบอ้างหากินในระบบสื่อ บ้านเรานะครับ ผมต้องขอโทษด้วยนะ ถ้าผมทำให้พี่ๆ พี่น้องผมเนี่ยหลายคนก็โทรมาไม่สบายใจนะครับ ให้ มีความทุกข์ใจนะครับ ใครที่เป็นสื่อที่เป็นนักข่าวน้ำดีนะ ผมพูดตรงๆนะ ผมขอโทษ นะครับ คลิปที่ผ่านมาเนี่ยผมเจาะจงไปถึงหมอนั่น ว่ามันเป็นสื่อน้ำไม่ดี นะครับ แต่ถ้าเกิดเขารู้สึกว่าเขาเสียหาย ผมไม่ได้ปฏิเสธว่าให้ไปฟ้องผมได้นะครับ ถ้าจะมาเรียกร้องให้ผมเปิดชื่อ ผมไม่เปิดครับ แต่วันไหนที่ เขาไม่หยุดพฤติกรรมเช่นนั้น ผมก็พร้อมที่จะเปิดนะครับอ่ะขอบคุณพี่ ขอโทษพี่ๆด้วย ถ้าทำให้พี่ๆนักข่าวนักข่าวจริงๆนะไม่ใช่นักข่าวไปแอบอ้างเหมือนหมอนั้นไม่สบายใจ นะครับ ผมขอโทษด้วยนะครับพี่นะดีครับ